สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เรามาพบกันในบทเรียนออนไลน์นะคะ กับคุณครูมินวิศนีศรีเอี่ยมนะคะ ช่วงในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ คุณครูก็จะสอนนักเรียนผ่านบทเรียนออนไลน์ชุดนี้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนพร้อมที่จะ มาเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน เรามาเรียนรู้ความหมายความเป็นมาของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าแนวคิดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ใครเป็นคนริเริ่มสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนักเรียนทราบไหมคะอ่าเรามาเรียนรู้กัน เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเองทรงพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทยมาเนิ่นนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ ก่อนเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นมาท่านในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ทรงเน้นย้ำแนวทางแก้ไขเพื่อให้รอดพ้นเศรษฐกิจนี้ไป และสามารถให้ประชาชนหรือประสบนิกรแล้วเนี่ยดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์ที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นปรัชญาที่ชี้แนะแนวทางการดำรงชีวิตให้เราสามารถปฏิบัติตน อยู่ในประเทศของเราตั้งแต่ระดับครอบครัวระดับชุมชน จนถึงระดับภาครัฐเลยนะคะทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในแนวทางของทางสายกลางนั่นเองนะคะไม่ตึงเกินไปหรือไม่หย่อนเกินไปโดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อ การเปลี่ยนแปลงต่างๆในยุคต่างๆในเทคโนโลยีต่างๆที่สมัยใหม่นะคะเพื่อให้เราดำเนินอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ อ่ะเรามาดูความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณความมีเหตุผลรวมถึงนะคะความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีด้วยนะคะเอ่อต่อสิ่งที่มันจะมากระทบ กับชีวิตของเราในปัจจุบันนะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกต่างๆมากมายหรือที่เขาเรียกว่าการก้าวสู่ยุคโลกาภิวัตน์นั่นเองนะคะเรานอกจากเราจะมีภูมิที่ดีแล้วมีความพอประมาณความมีเหตุผลแล้วเราจะต้องมีความรู้นะคะรอบรู้รอบคอบและมีความระมัดระวังอย่างยิ่งในการนำความรอบรู้รอบคอบของเราเนี่ยนะคะมาใช้นะด้วยวิธีการต่างๆหรือมาใช้ในการวางแผน การดำเนินการทุกขั้นตอนรวมถึงรวมทั้งในขณะเดียวกันนะคะนักเรียนเราจะต้องมีการเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของเราให้จิตใจเป็นจิตใจที่บริสุทธิ์แข็งแกร่งนะคะโดยเฉพาะถ้าพูดถึงมองในภาพรวมระดับประเทศเจ้าหน้าที่ของภาครัฐนักทฤษฎีก็ตามนะคะและนักธุรกิจในทุกระดับให้มีความสำนึกในคุณธรรมนะคะเราจะต้องมีคุณธรรมในจิตใจของเราในตัวของเราจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต นะคะเพื่อ ไม่เป็นการเอารัดเอาเปรียบนะคะนักเรียนถ้าเรามีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะมีคุณธรรมเราก็จะเป็นคนที่สามารถยืนอยู่บนพื้นฐานในสังคมได้เป็นอย่างดีนะคะ นะเราจะสามารถดำเนินชีวิต ได้เป็นอย่างดีนะคะ รวมถึงมันจะเชื่อมโยงกันในเรื่องเวรกรรมต่างๆนะคะที่คุณครูเคยบอกในชั่วโมงเรียนนะ ดังนั้นเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็ต้องดำเนินด้วย ความอดทนความเพียรมีสติมีปัญญาและมีความรอบรู้รอบคอบเพื่อให้เกิดความสมดุลนะคะและพร้อมต่อการรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเห็นไหมนักเรียนในปัจจุบัน เราพบกับสถานการณ์โควิดโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวแต่ถ้าเรายังยืนหยัดยึดถึงความพอเพียงที่เราดำเนินชีวิตเราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและดำเนินชีวิตอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาหรือไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครนะคะอ่ะเห็นไหมอันเนี้ย ความพอเพียงเราแค่เรียนรู้เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องต่อไปเลยนะคะ ลักษณะของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะนักเรียนเอ่อเขาบอกว่าลักษณะของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นวิถีการดำเนินชีวิตโดยครูบอกแล้วไงคะว่าจะใช้คุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตความมีความดีคุณธรรมในตัวของเรากำกับควบคู่ไปกับความรู้นะคะไม่ใช่ว่ามีความรู้อย่างเดียวแต่ใช้ความรู้เนี่ยไปเอารัดเอาเปรียบอย่างเช่นนักเรียนดูสถานการณ์ปัจจุบันแมสแมสแมสที่ปิดปาก เพื่อป้องกันเชื้อโรคเนี่ยอ่าตอนนั้นครูซื้อมาในราคากล่องละห้าสิบบาท แต่พอสถานการณ์โควิดมานักเรียนคะจากแมสกล่องหนึ่งห้าสิบบาทตกชิ้นละบาทเพราะว่ามีห้าสิบชิ้นนะคะกลายเป็นกล่องละหนึ่งร้อยบาท บางเจ้าบางคนที่ไม่มีคุณธรรมในตัวก็จะบวกเพิ่มบวกเพิ่มบวกเพิ่มไปซึ่งคุณภาพ ก็อาจจะไม่ได้แต่ นี่ไงคะความเห็นแก่ตัวความเอารัดเอาเปรียบคิดแต่จะได้ก็มาทำนำพาสิ่งไม่ดีมาให้นะคะถ้าเรายึดหลักคุณธรรมในตัวเรานะเราไม่คิดเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นนักเรียนก็จะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะต่อไปเป็นการพัฒนาตัวเองครอบครัวองค์กรสังคมรวมถึงประเทศชาติของเราให้ก้าวหน้าไปพร้อมกับความสมดุล นักเรียนเคยได้ยินคำนี้ไหมสมดุลมั่งคั่งและยั่งยืนยาวนานไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะรวมทั้งเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติเพื่อให้คนไทยส่วนใหญ่พอมีพอกินสามารถพึ่งตนเองได้พอมีพอกินนะคะเดินทางสายกลางไม่ใช่โอ้อดอยากแบบ เอ่อกินข้าวกับน้ำปลาอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่ามันตึงเกินไปนะคะแต่ก็ไม่ใช่หย่อนเกินไป กิน เค เอฟ ซี กินพิซซ่าทุกมื้อเลยก็ไม่ใช่นะคะเราต้องทำแบบพอดีพอดีนะตามกำลังที่เรามีนะคะ เพื่อให้คนกับในสังคมของเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขโดยเพราะว่าเรามีคุณธรรมในใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันสังคมเราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขสุดท้ายเพื่อให้คนกับธรรมชาตินะคะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลยั่งยืนและให้แต่ละคนดำรงตนอย่างมีศักดิ์ศรีและมีรากเหง้าทางวัฒนธรรมนะคะ หลังจากที่เรารู้ความเป็นมาความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วนะคะนักเรียนคุณครูก็มี พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะนักเรียนลองอ่านดูสิคะว่าคุณครูนำปรัชญามาว่าอะไรบ้างนะคะ ปรัชญาที่ว่าก็คือพอมีพอกินนั้นไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเศรษฐกิจสมัยหิน สมัยหินนั้นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันแต่ว่าค่อยๆพัฒนาขึ้นมาต้องมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างหมู่บ้านหรือระหว่างอำเภอจังหวัดประเทศนะคะก็จะเห็นได้ว่า ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ยึดแนวการพัฒนาที่มีคนเป็นหรือประชาชนเป็นศูนย์กลางอย่าง สมดุลมั่นคงและยั่งยืนนั่นเองค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงตามหลักพระพุทธศาสนานะคะก็คือจะยึดหลักมัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทาก็คือการเดินทางสายกลางนั่นเองไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปนะคะเดินดำเนินการตามความพอดีนะคะโดยยึดหลักอริยสัจสี่อริยสัจสี่คืออะไรนักเรียนทราบไหมคะอริยสัจสี่คืออะไรตามในรูปก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค มรรคก็คือทางสายกลางนักเรียนดูนะทางสายกลางทำไมชี้ลูกศรสีแดงไปที่มรรคอ่ะเรามาดูทีละตัวเลยนะคะคุณครูจะอธิบายให้ฟังว่าอริยสัจสี่คืออะไรอริยสัจสี่ตัวแรกก็คือทุกข์ ทุกข์คือความจริงว่าด้วยความทุกข์นะคะทุกคนต่างก็มีความทุกข์มีปัญหาทุกคนพบปัญหา ต่างๆเข้ามาในชีวิตมากมายอ่ะครูจะยกตัวอย่างง่ายๆเช่น นักเรียนเอ่อนักเรียนสอบตก ก็ทำให้เกิดความทุกข์ไหมคะเออนักเรียนสอบตกไม่ผ่านติดศูนย์ติดรอติดมสก็จะเกิดความทุกข์ขึ้นนะคะอันนี้ก็คือความทุกข์ต่อไปสมุทัยสมุทัยคืออะไรสมุทัยก็คือความจริงว่าด้วยเหตุแห่งทุกข์ก็คือสาเหตุนั่นเองความทุกข์ย่อมมีปัญหา ย่อมมีเหตุผลที่จะทำให้เกิดความทุกข์อ่าตัวอย่างอย่างเช่น นักเรียนที่สอบตกจากความทุกข์ อาจจะเป็นเพราะว่านักเรียนเกิดความเกียจคร้านขี้เกียจอ่านหนังสือนะคะขี้เกียจทำงานนะคะก็ เป็นเหตุแห่งความทุกข์ต่อไปนิโรธนิโรธก็คือความจริงว่าด้วยความดับทุกข์นะคะ ความทุกข์นั้นเกิดได้แล้วก็ดับได้แก้ปัญหาเปรียบเปรียบเสมือนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเราสามารถแก้ปัญหาได้ทุกปัญหานะคะเราก็ต้องไปดูด้วยว่ามันเกิดจากสาเหตุใดก็คือสมุทัยนั่นเองเราก็หาวิธีการดับทุกข์นั้นก็คือนิโรธนั่นเองสุดท้ายมรรคมรรคมาเชื่อมโยงกับทางสายกลางได้ยังไงนะคะมรรคคือข้อปฏิบัติ ให้ถึงความดับทุกข์ก็คือ หมดปัญหาต่างๆได้แก่อริยมรรคแปดนั่นเองซึ่งจะได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยการดำรงชีวิตอย่างมีสตินะคะความมีสติจะนำไปสู่สมาธิปัญญา และสมาธิปัญญานั่นแหละจะปลดปล่อย จากความเอ่อเป็นทุกข์เป็นปัญหาของนักเรียนได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้รับความรู้ตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะคะว่าความเป็นมาความสำคัญรวมถึงความหมายของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหมายถึงอะไรนักเรียนพอจะช่วยกันสรุปได้ไหมคะว่าหมายถึงอะไรนะคะอ่ะเราไปดูเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปพร้อมๆกันเลยเนาะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยที่เราได้เรียนกันไปเนี่ยหมายถึงอะไรเขาบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเศรษฐกิจที่บุคคลและสังคมดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและประกอบอาชีพตลอดจนการดำรงชีวิตอยู่อย่างเหมาะสมพอเพียงไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่ดี นะคะรวมถึงเราต้องอาอาศัยหลักมัชฌิมาปฏิปทาก็คือเดินทางสายกลางนะคะไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปถ้านักเรียนดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคุณครูเชื่อเลยนะคะว่านักเรียนจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นะคุณครูก็อยากจะขอความร่วมมือจากนักเรียนให้นักเรียนนำความรู้ในบทนี้นะคะไปถ่ายทอดให้กับ ผู้ปกครองครอบครัวของนักเรียนเพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ยดำเนินดำเนินการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะได้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ เป็นไงกันบ้างนะคะนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนแล้วอ่านะคะได้รับความรู้ต่างๆมากมายสำหรับในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะรวมถึงเราได้ช่วยกันสรุปองค์ความรู้ไปแล้วนะคะวันนี้สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็อยากจะขอให้นักเรียนลองมาช่วยกันคิดวิเคราะห์และก็สังเคราะห์ความรู้ในครั้งนี้สิว่าเราจะทำเราจะสามารถสรุปองค์ความรู้ในครั้งนี้ได้ไหมนะคะอ่าคุณครูมี งานให้นักเรียนทำแค่สองข้อง่ายๆเองนะคะ ก็คือให้นักเรียนสรุปความรู้ รวมถึงสืบค้นข้อมูลลงในสมุดตามหัวข้อต่อไปนี้นะคะ ได้แก่ข้อแรกความหมายของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรนะคะ โอ้ยง่ายมาก คุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องตอบได้แน่นอน ข้อที่สอง ความเป็นมาของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไร ง่ายๆสองข้อเองนะคะ หวังว่า นักเรียนจะ ลงมือทำได้อย่างถูกต้อง คุณครูมีคะแนนสำหรับสองข้อนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครตอบถูกทั้งสองข้อนี้นักเรียนจะได้ไปห้าคะแนนนะคะ อขอให้นักเรียน ทำ สองข้อนี้ให้เสร็จ เสร็จแล้วนักเรียนถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแล้วก็ตอบในคอมเมนต์โพสต์ Facebook คุณครูจะนำคลิปวิดีโอนี้แขวนไว้ใน Facebook กลุ่มของเราให้นักเรียนได้ดูนะคะสำหรับนักเรียนที่ ไม่ได้มารับชมในในการเรียนออนไลน์ครั้งนี้ นักเรียนก็สามารถมาดูย้อนหลังได้ นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้ทุกครั้งทุกเมื่อนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในการเรียนสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ